วันนี้มีอันมื้อนี้มีหมู่มีพวกแต่อยู่บ้านมาเล่นน้ำมื้อนี้สิเฮ็ดอันขนมจีนสู่พวกเขาเจ้าเรากินเด้อ
เอามาโค้งมาสักเตี้ย เอามา
เฮ็ดขนมจีนสู่
ตามสมบัติพร้อม
พี่น้องมาเยี่ยมพี่น้องอันเฮาคนบ้านป่าพี่น้อง
เอาเจ็ดสิบ
มื้อนี้มีพี่น้องมาเยี่ยมเด้อสิเฮ็ดขนมจีนให้กินจ้ะ
เอาเจ็ดสิบจะบ้าล่าง ไปล่าง
อืม เบิ่งติละอันพี่น้องมาเยี่ยมก็ใส่เฮาเบิ่งดู
ธรรมดา
เออมาเยี่ยมใส่
ใจเจ้าของบ้านแมันบ่เออเจ้าของเถียง
เดี๋ยว เออ อัน อันนี้ก็โคกตำบักฮุงเดี๋ยวก่อนสิจัดการไว้ให้เราก่อนมื้อนี้ซอยให้ให้เราซอยเพราะว่าอันเฮ็ดผู้เดียวย่านบ่แล้วง่าย เดี๋ยว เดี๋ยวหาสากกับโคกให้แขกเราก่อน
นี่ดี
บอกอ่ะ เฮ็ดขนมจีนป้าตู้กันกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดวันพักผ่อน สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่น้องมายามเลยก็เฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาตู้กันกิน กินกินข้าวปลาว่าสันสันกินข้าวปลาอยู่ในป่า เหมือนพบกับบรรยากาศเย็นเย็น ที่แดดแต่ก็เย็น
อันนี้แม่ครัวเนาะค่ะเนาะ
เป็นจังไดอิ่มบ่แขกทั้งนี้ดูแลตัวเองเด้อจ้า
อันนี้อิหยังนี่
น้ำยากระปุน <laughs> น้ำยาปลา
ม่วนๆกันมันอยู่พี่น้องซุ่มๆกันพี่น้อง อันนี้ก็เด็กเลี้ยงงัวด้วยจ้า <laughs> เบิ่งหน้าเด็กเลี้ยงงัวเนี่ยซุ่มกันไปแน่เวลาเขาออกจะได้เห็นในหนองกระจาน
เด็กเลี้ยงงัวจ้า เด็กเลี้ยงงัวมาเกี่ยวหญ้า
ถอดหมวกได้อย่าปิดเด้อเด็กเลี้ยงงัว
เด็กเลี้ยงวัวต้องต้องใส่หมวกเนาะใส่หัวรองเท้าบูทมาเลย
เดี๋ยวเราสิจำบ่ได้
เด็กเลี้ยงงัวมาเกี่ยวหญ้า มาขอพอดี
มาขอ มันมันสิจักหัวจะมันสิเบาม่วน
ยังวะ
ว่าอะไรอยู่ เดี๋ยวปะกุ้ยติดเตอร์เบิดเหรอ
เดี๋ยว
โอ้แก้วเขาก็
แกนำส่งเขา
เนี่ยไปทางไหนเอาตัวนี้ก็ได้เอานี่เอาลูกอ่ะเบิ่งป่าสิอันเด็ดทั่วร้านทั่วป่าโอ้ยอันเขาโทรหาตัวเขาว่าเถอะต้องหาผักกระถินมานำแน่ค่ะนะเออตัวบ่หลักกัน
ข่อยไปเอาเฟือกกับหลงเพราะว่าผมเย็บมาอยู่
ว่า เออ บ่มีผักแก้วได้นี่บ่มีผักแก้วเออนี่ผักขาผัก
ข่อยมามาเลย งานเนาะของย่ามเลย
บ่ก็นั่นตีก็โทรว่าเถอะ หายบ้านอันนั้น
มามาเอาซื่อ
เท่าไหร่ก่อนนี่เท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบยี่สิบ
โอ้ยถ้ากินได้นี่ก็ปลูกเอง
ยังยี่สิบบาท ร้านใดขาย
โอ้เป็นตากินเนาะ
บ่เป็นหยัง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
นั่ง
เป็นตาแซ่บ
บ่ตกอีกหามือหก
อันนี้เขาส่งเขาเขาเขาไปไหน
มื้อนี้ได้เมียหลวงพ่อไม่เห็นงานไม่เห็นมือกูไห้เด้อมื้อนี้แซ่บๆ โอ้ขนม
อ้าวน้องกินลงไปจังสิงูโอ้ยเนาะ
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ครัว
อ้าว
ขอบคุณมีแม่ครัวใจดีจ้าพี่น้อง ยังน้องเราเอง
มาดู
น้องสู่ตายเขาเลย
มาดู มาดูนี่
น้องบ่ถอย
มาดูตรงนี้
เดี๋ยวขอน้ำรองคอก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อ้ายเข้ากันเด้อ
อืมเก่ากันแสบนัว
อืมแซ่บนัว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 เลย
ดิเสียงรถไฟมา แต่
แม่น้อยบอกว่าห้ามเล่นกับผู้ชาย
แม่นบ่ ไปหน่อยหรือเปล่าไม่แดนไกลหรือเปล่า
อืม
แม่หยิบไม้
เพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเบิ่งที่ล่ะเนี่ย
อืม
แม่หยิบไม้ไผ่ให้หน่อย
มันกากปลาทูเนาะต้องเอากากออก
เออ
บัดที่นี่มีงานหยังก็อย่าลืมมาเอิ้นเราไปเป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องแซ่บ <laughs> งานบวช่
แซ บ
งานบวชงาน
แม่หยิบไม้
เดี๋ยวโปรโมทก่อนงานบวชงานแต่งงาน งานบวชงานแต่งงานเดี๋ยวเราแม่ครัว
โอ้ยแซ่บคักเลย
เราเอ็ดกับบ่ใกล้เกียงเนี่ยเราเอ็ดผู้เดียวเลย
สีเขียว
บ่ใกล้เกียงงานน่ะอย่าเริ่มมาโปรโมทแล้วเนี่ย
แล้วยายหยิบให้หน่อย
เราเฮ็ดงานเราบ่ใกล้เกียงไผ
เออลอง
แต่เราเอาเรามาตอนแล้วๆนั่นนะ
เถิง
มาพอดี
บ่ม่วน
บอกมน แล้วมาตอนเร็วๆก็ได้
เออตอนแล้วเราเฮ็ดงานบ่เคยเกียงไผแต่เรามาตอนแล้วๆ
แม่น้อยบอกว่าห้ามเล่นกับผู้ชาย
บ่อี บ่ม่วนบ่ม่วนแต่เจ้า
ใช่ไหม
เมาเลยเด้ฉันเมาเลยไปเรื่อยๆเด้ แต่ว่างาน
หนูไปเล่นกับลุงยาวได้ไหม
งานบวชงานแต่งงานอย่าลืมเราโอเคอยู่
อย่าพูดอย่าพูดเราจะดูสวนถั่วนี่
รสชาติโอเคอยู่พี่น้อง อันนี้บ่เว้าเล่นเว้าอีหลีบัดนี้
เล่นน้ำเสียงดัง
เราเฮ็ดแซ่บเนี่ยเติมแล้วเติมอีกเบิ่งติล่ะน่ะยั่วๆเลย อืม
มันจะลม
อืม
มากินตั้งแต่
ไก่บ้านพี่น้องไก่บ้าน
อืดอืดมาละ
ผู้นั้นก็ได้ไก่ผู้นี้ได้ข้าวปุ้น
นะคือ
คุณออกแรง
ผู้นี้ ผู้นี้ออกแห้ง
ตัวนี้แผนกกิน
ผู้นั้นบ่ผู้นั้นก็ได้บักแกดมา
คนละไม้คนละมือ
โอ้กะ
เทเอาไปเทเลย
อืมผักกระเปียวอยู่
เอ้ยก็ต้องกินยั่วๆใส่นี่เดี๋ยวนอนเนี่ยอืม อืม ฟักกระอุ่ม กินน้ำขี้มูกไหลของไห้น้ำเด้
อืม
โอ้ย
กินน้ำทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
โทษเด้อพี่น้องโทษเด้อเดี๋ยวก่อนเออโทษก็โอ้ย
มันแซ่บมันกิน
แม่งมาบอกว่า
เออ
ทั้งแซ่
ห้าม
ต่อปลั๊กไฟมาเนี่ยยายเตี๋ยว
บทั้งเผ็ด
นะ
ต่อปลั๊กไฟมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ต่ออยู่ มาพี่น้องเว้ยมาอีกผู้นึงล่ะพี่น้องเอ้ย
อังเพียงเพีย
โอ้ยมื้อนี้พี่น้องข่อยคือหลายแท้มื้อนี้
พี่น้องพี่น้องมาตุ่มมาห้อมแม่ขนาดเลย
เออมื้อนี้พี่น้องข่อยมาตุ่มมาห้อมเมี่ยงเนี่ยบรรยากาศก็ดีดี
อันนี้ถ้วยเจ้าเย็นแล้วบ่
มามามา
อิ่มแล้ว
เออจ้าล้างถ้วยถ้วยหลานนะคะเดียว
จากได้พี่น้องก็มาตุ่มมาห่มเสีย
เออมาตุ่มมาห้อมบรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวถ้วยเท่นะเท่ในหลังๆเขาเดียว
มามามา
นี่นี่นี่
อย่าปิดหน้าปิดตาเขาจำบ่ได้เด้อเจ้านั่น
นี่แต่ก้อนใส่อันนั้นรองเท้าคนเหลืองงัวเนาะมีเด็กเลี้ยงวัว
มีแต่ใส่รองเท้าบูทมาเลยนี่
โอ้มีแต่เด็กเลี้ยงวัว
เออ
มีแต่
การเด็ก
เนาะ
เด็กเลี้ยง
เลี้ยงงัวเนาะ
อัน
วัว
อย่าปิดหน้าปิดตาเด้อเด้อเดี๋ยวอันพี่น้องเงาสิจำบ่ได้
มีแต่เด็กหน่อยเลี้ยงวัวเลย
เด็กเลี้ยงวัว
อันนี้ก็เด็กเลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงงัว อันนั้นก็เด็กเกี่ยวหญ้า
เขานั่งโดดกันหมดเลยเนี่ย
อืมฮะ
มันน่ะลูกอยู่
เออ จังไงเนาะบรรยากาศก็ดี
แซ่บแซ่บกว่าหมู
มีหอยบักแข้งเนาะ
นั่งแล้วบ่อยากลุกพี่น้อง
ไม่หายแบบแข็ง
เออ
แข็งแข็ง
อะไรลูก
อะไร
เขาเรียกว่าบักแข้งมะแข้ง
มาถึงกินว่า
มิมิงรู้ไหม
กัน
เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไร
น่ะ
ก็ห้ามไม่กินตัวคนหมูหลายก็ห้ามกินเลย
อะไร
โอ้ยแห่งของแสบ
กูบ่ถือมันดอกใจได้บ้าง
ของแสบมันวะ
กูถือกูบ่ได้กิน
แห้งแห้ง แห้งบ่ถือเลย
มีอีกบ่ว่าซั่น
มันสิหนักบ่ มีอีกบ่
อืมไผสั่งก็สั่งแล้วกูกินแม่นยัง
กินไปโลด
เขาว่าลาบเป็ดกินอันบ่ได้พี่น้องสิสั่งข่อยบ่ถือดอกเด้อพี่น้องผู้ใดมีเอามาหลายๆข่อยบ่สั่งเหล้าข่อยดีใจข่อยอิ่ม
โอ้ยผู้ใดโทรมาอีกแล้วเนาะแม่ผัวอีกบ่
บ่
ก็ต้องเล่นด้วยกัน
ฮัลโหลจ้า
มาเด้อพี่น้องอันอันน้ำเออเมียนนายกข่อยมานี่เจ้า
เนี่ยนายก
เว้ย
หนูอยากกินน้ำ
มาทีหลังมาหลีหมูอืม
เออมาหา
โค้ก
ดีหมู่หลายมวนน้ำ
ตาไม่มีน้ำ
ไม่มีเก้าอี้เนาะมองนี่ปะเปียว
อยากกินน้ำโค้ก
มันไม่เคยเนาะป้า
งาน
มานี่
เปียว
อันนี้กับเมียนนายกข่อยเด้อเรามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควา
งาน ให้มันเจ๊
ย
น้องก็หนูนะจะกินกันนะ
เมียนนายกข่อยเด้อ
เมียทายกวัด
เออ
เมียไทยยกว่า
นายกวัดแต่ไม่
ไม่เหลี่ยมมือ
เออ เมียนายกข่อย
แซ่บหลาย
อืม
บรรยากาศก็ได้
ไม่น่า
เออเห็นบ่
บรรยากาศ
กินนี่แล้ว
อืมลมพัด
สมัยไป
คน
มา
อยู่
คนมาเฮ็ดบ่กินดอกแต่เนี้ย
ไปอยู่บนไอ้
เออ เอาเขามาว่าผิดผิดอีหลีเนาะ
เล่าบนเฮานี่โอ้มวนคักแล้วเป็น
อืม
โอ้ยมาให้กับข้าวแซ่บคัก
หมู่
อันนี้กับเมียนายกข่อยเรามาเลี้ยงงัวได้มากันโอ้ยมวนเด้พี่น้องเอ้ยนี่แหละมากินน้ำกันโฮมกัน มวนบรรยากาศก็เย็นเย็นเลยนะแม่ลูก ความแตบอธิปไตยแตบบรรยากาศหลายแฮง
หาไหม
อืม อืม
ก็หมูกิน
แม่กว่าเรามาเฮ็ดให้กินกันเลยตัดหน่อไม้ให้เราให้เราตัดหน่อไม้ไปกินจ้าสวนสวนยายเปียว
เกี่ยวแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
ตัดหน่อไม้ให้เรา แบ่งกันกินพี่น้อง
อืมนั่นแหละตอนนี้คือ
แต่ขนมจีนเหลือแค่นี้
นะ
เย็บศาสตร์มั้ง
ยังเหลือแค่นี้เออ
กินแล้วก็ กินแล้วก็กระจายกันแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มกันแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอืม
โอ้พูดพูดพูดไม่ได้ครูก็มี แต่ผู้ใดสิเอาผักขานี่เด้อ
เป็นล่ะ ผู้ใดไปเกี่ยวหญ้าก็ไปผู้ใดเลี้ยงงัวก็เลี้ยง
พูด ให้ครู